สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ AirReport รายการที่จะมารายงานและคาดการณ์สถานการณ์ฝุ่นละออง PM 2.5 ของประเทศไทยสำหรับสถานการณ์ภาพรวมในวันนี้นะคะ ยังคงอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในหลายพื้นที่ค่ะ แต่ก็ยังคงมีในบางพื้นที่ที่ยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐานอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ที่ยังคงเป็นสีส้มหรือเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในบางพื้นที่ค่ะ และสำหรับ 17 จังหวัดภาคเหนือนะคะ ที่เรายังคงต้องเฝ้าระวังกันในจังหวัดสุโขทัยค่ะ ที่ยังคงเกินเกณฑ์มาตรฐาน และในภาคกลางในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ แต่ในสำหรับพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ สถานการณ์ปรับตัวดีขึ้นจากเมื่อวานอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานในทุกพื้นที่เลยค่ะ และสำหรับพื้นที่ภาคใต้สถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ และสำหรับการคาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้า 7 วันนะคะสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในต้นสัปดาห์หน้านะคะสำหรับค่าฝุ่นอาจปรับตัวสูงขึ้น เราต้องกลับมาเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ และในสำหรับพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือ พื้นที่ภาคอีสาน พื้นที่ภาคตะวันออก พื้นที่ภาคกลาง สถานการณ์ยังคงต้องเฝ้าระวังกันในบางพื้นที่ค่ะ แต่ในสำหรับพื้นที่ภาคใต้สถานการณ์ยังคงดีอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะ ก่อนออกจากบ้านสามารถเช็คค่าฝุ่นได้ง่ายที่แอปพลิเคชัน Air for Thai และสามารถติดตามรับข้อมูลข่าวสารและสาระสำคัญดีๆเกี่ยวกับฝุ่นละอองได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์สื่อสารการแก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศ แฟนเพจ Facebook กรมควบคุมมลพิษ และช่องทางต่างๆของกรมควบคุมมลพิษค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ